อยู่ เอ่อ ข้อที่ยี่สิบเก้า อันนี้ขอคำอธิบายนิดนึงลูก หนูได้ว่าลำดับเลขาคณิตแปลว่าอะไร เลขาคณิตแปลว่าเพิ่มลดโดยการคูณหาร โดยที่มี r มีอัตราส่วนร่วมอยู่ในช่วงเลยนะ ศูนย์ถึงหนึ่ง แสดงว่าอันนี้เป็นฝั่งบวกปะ เป็นฝั่งบวกถูกไหมอ่ะ ต่อมาเขาบอกว่าให้ g คือเท่าไหร่ g คือก้อนนี้เอาไปแทนในก้อนนี้ทั้งหมดเลย ซิกมาเนาะ ซิกมาคือ เอส เอ็น อ่ะ แป๊บนึงนะ ได้เป็นซิกมา n เท่ากับหนึ่งของ จี เอ็น เกิดจากอะไรนะ ก็คือซิกมาปะ n เท่ากับหนึ่งของอะไรนะ a หนึ่ง
A หนึ่ง
คูณ a สองปะ
บวก
คูณ a ไปเรื่อยๆอย่างงี้ปะ
อืม อืม
แป๊บนึงนะ มัน จี เอ็น ไม่เหรอ แทนเข้าไปจนถึง อ๋อ แป๊บนึง เข้าใจความหมายหนูละ
หนูไปหนูไปแยก
เข้าใจความหมายละ เข้าใจละ อ่ะ หนูใช้อย่างนี้แทน รู้ละ ถ้าหนูแทนเป็นตัวแรกเป็นหนึ่งใช่ไหม หนูจะได้เป็นอะไร a หนึ่ง
เออใช่
ถูกไหม
ยกกำลังหนึ่งต่อหนึ่งอืม
หนึ่งส่วนหนึ่ง บวกด้วย a หนึ่ง a สอง งี้ปะ
ใช่ใช่
แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรนะ
ยกกำลังหนึ่งต่อหนึ่ง
เป็นหนึ่งส่วนสองปะ ใส่เป็นวงเล็บนะ
อือฮึ
บวกต่อเลยนะ
A หนึ่ง A สอง A สามทั้งหมดยกกำลังหนึ่งส่วนสาม
a สาม หนึ่งส่วนสาม แล้วก็บวกเงี้ย ทำเงี้ยไปเรื่อยๆจนถึง อ่ะ a หนึ่ง a สอง แป๊บนึงนะ a สาม จุดๆๆจนถึง a n กันหมด หนึ่งส่วน n โอเคครับ อ่ะ แล้วไงต่อ
แล้วหนูก็ดึง A หนึ่งออกเอ้ย
หนึ่งตัวร่วม
เออ
ดึง a หนึ่งออก เดี๋ยวนะ มัน มันมันลากให้ตรงกันนะ
ตอน หนูแปลงเป็นไอ้นี่ก่อนเอ่อไอ A สองหนูก็เปลี่ยนเป็น A หนึ่ง R
เดี๋ยวนะ a สองเหรอ a สอง เปลี่ยนเป็น a หนึ่ง r ก่อน อ๋อ โอเค แล้วไงต่อ
แล้วมันจะกลายเป็น A หนึ่งกำลัง
สอง
สองกับ R ใช่ไหมแล้วมันก็ยกกำลังหนึ่งส่วนสองมันก็เหลือเหลือแค่
รู้แล้วโอเค
A หนึ่ง R ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง
อ่ะโอเค a หนึ่ง มันจะหลุดอย่างนี้ตลอด โอเค ก็คือ a หนึ่งกำลังสอง r ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วหนึ่งส่วนสองกระจายเข้าไปก่อน ปรากฏว่าทุกครั้ง a หนึ่งจะหลุดเสมอ ถือว่าเป็นการจัดรูปที่ฉลาดมากและดีมาก เพราะฉะนั้นอันนี้ได้เป็น a หนึ่ง a หนึ่ง r ต่อไปเป็น a หนึ่ง r ยกกำลังสองป่ะ ถูกไหมอ่ะ
ใช่
แล้วหนูก็ใช้งี้ก่อน ปรากฏว่าเนี่ย หนึ่ง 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 ได้เป็น เอ่อ กระจายเข้าไป เป็นกำลังสาม ก็เลยเหลือ a หนึ่ง r กำลัง
สองส่วนสาม
เอ่อ อันนี้ได้เป็นกำลังสาม
เอ้ย
ก็จะได้เป็น
R R เดียวอืม
นะ a หนึ่ง r r กำลังสอง ก็ต้องเป็น a หนึ่ง r เดียวถูกปะ
อืม
ถูกไหมอ่ะ แสดงว่า r ของเรามันเริ่มผิดเพี้ยนละ อาจจะแบบเขียนเพิ่มอีกตัวหนึ่งตัวก่อน เพื่อดูแนวโน้มก่อนได้ เพราะนี่ r มันน่าจะเพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้า มั้ง อ่ะ ถ้าไม่ชัวร์ก็เดี๋ยวเราไปเพิ่มเติมก่อน a หนึ่ง a สอง a สาม a สี่ แล้วก็หนึ่งส่วนสี่ แสดงว่าเรารู้แล้วแหละว่า a หนึ่ง คูณด้วย a หนึ่ง r ปะ แล้วก็คูณด้วยเลยนะ a หนึ่ง r กำลังสองป่ะ คูณด้วยเลยนะ a หนึ่ง r กำลังสามป่ะ
อืม ครับ
ทั้งหมดยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสี่แสดงว่ามีอะไรบ้างนะหนึ่ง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 ป่ะกำลังสี่
อืม
ถอดออก ตรงนี้ได้ไปเลยห้าหกสามส่วนสองป่ะ เพราะว่าหกส่วนสี่ r กำลังหกคูณด้วยหนึ่งส่วนสี่ก็คือสามส่วนสองโอเค ชัดเจนแปลว่า r เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจุดห้าเนาะ
อืมฮึ
แล้วก็ต่อไปพี่จิวก็เลยใช้อย่างนี้เลย ไอ้หนึ่งส่วน n หนึ่งส่วน n ในที่นี้พี่ก็หาความสัมพันธ์ก่อน หาไงดีวะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้เราได้ว่าไอ้ r ก้อนแรกอันนี้ได้ r ได้หนึ่งส่วนสองมันไล่ไงดีวะแป๊บนึงนะ อันนี้มันเป็น เอ่อ อ่ะ ถ้าถ้าไล่เราไล่กันจริงๆเนาะ ก็จะได้เป็น <laughs> r คือเท่าไหร่วะเนี่ยแป๊บนึง
R คือ R ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง
เดี๋ยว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 นะแป๊บนึงนะ เอ่อ ตอนแรกมันเป็น r เดียว ตอนแรก r หนึ่ง ต่อไปนะ r มันเป็นอันนี้หนึ่ง ต่อไปเป็น r เป็นสาม ต่อไปอันนี้ r เป็นห้าป่ะ เป็นเลขคี่ป่ะ หนึ่งสามห้าถูกไหม มันเป็นแก๊งเลขคี่ป่ะ
อืม
ไม่ใช่ดิ หนึ่งสามหกดิ ถูกป่ะ
อืม
เพราะตรงนี้เป็นหก ถูกไหม
ไม่รู้อะ
แป๊บนึงนะ แล้วหนูไล่ r ไงวะแป๊บนึงนะ
ไม่หนูดึงหนูดึง a หนึ่งออกใช่ไหมมันก็จะเหลือเป็นหนึ่งบวก r กำลังหนึ่งส่วนสองบวก r แล้วก็บวกไปเรื่อยๆแล้วหนูค่อยไปดูแนวโน้ม
อ่าโอเคแล้วหนู
r
อ๋อแป๊บนึงหนูดูติดเออจริงๆมันติดจุดๆๆได้เลยนี่หว่าเพราะมันมันอนันต์นี่หว่าเออลืมไปมันอนันต์นี่หว่าเออไม่ต้องเขียนโอเคเพราะฉะนั้นพี่จิวว่าโอเคช่างแม่งละเขียนแค่นี้เลยจบโอเคจุดๆเลยจบโอเคเพราะว่าตอนแรกพี่นึกว่าถึง
ใช่
n โอเคครับอ่าถ้าได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ s อนันต์ได้ละดึงดึงไอ้นี่ได้เลย a หนึ่งออกตามที่เราบอกหนึ่งบวกนะ r กำลังหนึ่งส่วนสองป่ะบวกด้วย r กำลังอะไรนะ
หนึ่ง
หนึ่งต่อไปก็จุดๆต่อเนาะอ่าจบแค่นี้เลยแล้วก็เข้าสูตรอันนี้มาเป็นอะไรเลขาคณิตปะจบเข้าสูตรได้เลย
ได้
s อนันต์ปะ
ใช่ใช่
a หนึ่งส่วนด้วย
a หนึ่งส่วนหนึ่งลบ r
หนึ่งลบ r แต่ว่าพี่จิวใช้ไอ้ a หนึ่งเนี่ยในที่นี้คือตรงก้อนนี้ก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปคูณกับ a หนึ่งอีกทีหนึ่งนะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งก่อนส่วนด้วยอะไรนะหนึ่งลบ r ก็คือเพิ่มทีละ
กำลังหนึ่งส่วนสอง
หนึ่ง r หนึ่งลบ r กำลังเศษหนึ่งส่วนสองอย่าเพิ่งตอบ
อ่าฮะ
อย่าเพิ่งตอบเพราะว่า a หนึ่งของเราอยู่ข้างหน้าอีกทีหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นพี่จิวก็เลยได้ว่าสรุปตอบคูณกับ a หนึ่งข้างหน้าอีกก็เลยได้ตามนี้มีไหม
ก็หนึ่ง
มีช้อยตอบข้อที่หนึ่งได้เลยโอเคครับโอเคเก่งมากเก่งมากอันนี้ตอบข้อหนึ่งใช้เวลาคิดนานไหม